สายย่อพรบที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานตอนที่ สี่ นะครับ ต้องขออนุญาตบอกไว้ก่อนนะครับว่าในวิดีโอนี้จะเป็นข้อมูลย่อๆเกี่ยวกับพรบที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานเท่านั้นนะครับ ประเด็นที่ หก พระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ประกาศในวันที่ ยี่สิบสาม บังคับใช้วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จำนวน เก้า หมวด หนึ่งร้อยสี่สิบ มาตราผู้รักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ นายวิษณุเครืองามนะครับ ประเด็นที่ เจ็ด พระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด วันประกาศวันที่ ยี่สิบ บังคับใช้วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แก้ไขจำนวน สิบเจ็ด มาตรา ผู้รักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์นะครับ ประเด็นที่ แปด พระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม วันประกาศวันที่ ยี่สิบสอง บังคับใช้ ยี่สิบสาม กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แก้ไขจำนวน แปด มาตรา ผู้รักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับ สรุปมาตราสำคัญสำคัญดังนี้นะครับ มาตรา สี่ ข้าราชการครูหมายความว่าผู้ที่ประกอบวิชาชีพ ซึ่งทำหน้าที่หลักทางด้านการเรียนการสอนและส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนด้วยวิธีการต่างๆในสถานศึกษาของรัฐนะครับ คำว่าวิชาชีพหมายความว่าวิชาชีพครู วิชาชีพบริหารการศึกษาและวิชาชีพบุคลากรอื่นนะฮะ มาตรา ห้า บรรดาคำว่าข้าราชการพลเรือนที่มีอยู่ในกฎหมาย ประกาศ ระเบียบ และข้อบังคับอื่นใดนะครับ ก็ให้รวมถึงข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาด้วยนะครับ มาตรา ยี่สิบเจ็ด ผู้บริหารสถานศึกษาตามมาตรา สามสิบแปด ขอไข่ วงเล็บหนึ่ง และวงเล็บสองนะครับ เป็นผู้บังคับบัญชาของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษา ซึ่งมีอำนาจหน้าที่ หก ข้อดังนี้นะครับ ควบคุมดูแล พิจารณาเสนอความดีความชอบ ส่งเสริมสนับสนุน พัฒนาอย่างต่อเนื่อง จัดทำมาตรฐานภาระงาน และประเมินผลการปฏิบัติงาน เพื่อเสนอต่อกสจ.แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่อื่นนะครับ มาตรา สามสิบ คุณสมบัติทั่วไปของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีจำนวน สิบสาม ข้อนะครับ การพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือนนะครับ ให้ผู้บังคับบัญชานะฮะ แต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมา เพื่อพิจารณาอย่างน้อย สาม คนนะครับ การพิจารณาจะต้องยึดหลักคุณธรรม เที่ยงตรง เปิดเผย โปร่งใส ผลการปฏิบัติงานเป็นหลักความประพฤติในการรักษาวินัยคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณนะครับมาตรา สามสิบแปด การกำหนดตำแหน่งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษามีอยู่ด้วยกันสามประเภทกไก่ตำแหน่งซึ่งทำหน้าที่เป็นผู้สอนในสถานศึกษาก็ได้แก่ครูผู้ช่วยครูอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์และก็ศาสตราจารย์นะครับขอไข่ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาและผู้บริหารการศึกษาก็ได้แก่รองผู้อำนวยการสถานศึกษาผู้อำนวยการสถานศึกษารองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาแล้วก็ตำแหน่งอื่นๆนะครับข้อควายตำแหน่งบุคลากรทางการศึกษาอื่นก็ได้แก่ศึกษานิเทศแล้วก็ตำแหน่งอื่นๆนะครับในมาตรา สามสิบเก้า ตำแหน่งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเป็นตำแหน่งที่มีวิทยาฐานะกไก่ตำแหน่งครูมีวิทยาฐานะชำนาญการชำนาญการพิเศษเชี่ยวชาญเชี่ยวชาญพิเศษนะฮะขอไข่ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษามีวิทยาฐานะรองผู้อำนวยการชำนาญการรองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษแล้วก็รองผู้อำนวยการเชี่ยวชาญนะครับมีผู้อำนวยการสถานศึกษาชำนาญการชำนาญการพิเศษเชี่ยวชาญและก็เชี่ยวชาญพิเศษนะครับสรุปก็คือรองผู้อำนวยการสถานศึกษาจะไม่มีเชี่ยวชาญพิเศษนะครับคอควายตำแหน่งผู้บริหารการศึกษามีวิทยาฐานะรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาชำนาญการพิเศษแล้วก็เชี่ยวชาญนะครับส่วนผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาก็มีเชี่ยวชาญและก็เชี่ยวชาญพิเศษนะครับสรุปก็คือรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาไม่มีเชี่ยวชาญพิเศษนะครับแล้วก็งองูนะครับตำแหน่งศึกษานิเทศมีวิทยาฐานะชำนาญการชำนาญการพิเศษเชี่ยวชาญและก็เชี่ยวชาญพิเศษนะครับมาตรา ห้าสิบสาม ผู้มีอำนาจสั่งบรรจุแต่งตั้งวงเล็บหนึ่งตำแหน่งที่มีวิทยาฐานะเชี่ยวชาญพิเศษนะครับเมื่อได้รับอนุมัติจากกคสแล้วนะฮะผู้บังคับบัญชาสูงสุดของส่วนราชการมีอำนาจในการสั่งบรรจุตรงนี้ก็จะเป็นเลขากพฐนะครับแล้วก็ให้รัฐมนตรีเจ้าสังกัดเสนอนายกรัฐมนตรีเพื่อนำความกราบบังคมทูลในหลวงหรือว่าพระมหากษัตริย์นะครับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งนะครับวงเล็บสองรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่มีวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษเชี่ยวชาญก็จะเป็นเลขาธิการกพฐนะครับมีอำนาจในการสั่งบรรจุและแต่งตั้งโดยอนุมัติจากกคสนะครับวงเล็บสามรองผู้อำนวยการสถานศึกษาผู้อำนวยการสถานศึกษาศึกษานิเทศบุคลากรทางการศึกษาอื่นในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับที่มีวิทยาฐานะชำนาญการชำนาญการพิเศษเชี่ยวชาญก็จะเป็นศึกษาธิการจังหวัดมีอำนาจในการสั่งบรรจุและแต่งตั้งโดยความเห็นชอบของกสจนะครับวงเล็บสี่ครูผู้ช่วยตำแหน่งครูบุคลากรทางการศึกษาอื่นในสถานศึกษานะครับยังไม่มีวิทยาฐานะศึกษาธิการจังหวัดนะครับมีอำนาจในการสั่งบรรจุและแต่งตั้งโดยความเห็นชอบของกสจนะฮะวงเล็บห้าข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ไม่ได้สังกัดเขตพื้นที่การศึกษาให้ผู้บังคับบัญชาสูงสุดนะครับของส่วนราชการนั้นมีอำนาจในการสั่งบรรจุและแต่งตั้งโดยอนุมัติกคสหรืออกคส ที่กกสมอบหมายนะครับ แล้วพบกับสายย่อพรบที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานในตอนต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ